สวัสดีครับ ผมชื่อคาซามะโทโอรุ อายุ 5 ปีวันเกิดของผมคือวันที่ 19 กรกฎาคม ผมเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลฟุตบาห้องดอกทานตะวันที่อายุในเมืองคาสุคาเบะจังหวัดไซตามะ ผมมีความฝันว่าเมื่อโตขึ้นจะเป็นผู้จัดการบริษัทและผมโตขึ้น ก็ได้เป็นประธานบริษัท ครอบครัวของผมประกอบด้วยคุณแม่ชื่อว่าคาซามะ มิเนโกะ และคุณพ่อของผมชื่อว่าคาซามะ ทาโร่ คุณพ่อของผมคาซามะทาโร่เป็นพ่อค้าขายดอกไม้ที่ทำงานอย่างหนัก และประสบความสำเร็จในอาชีพของเขา ผมเห็นว่าคุณพ่อเป็นคนใจดีมาก และรักครอบครัวของเราอย่างมาก ผมรู้สึกว่าคุณพ่อให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก และทำทุกอย่างเพื่อความสุขของเรา คุณแม่ของผมคาซามะมิเนโกะเป็นแม่บ้านที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน และดูแลผมด้วยความรัก แม้ว่าคุณแม่จะเป็นคนเข้มงวด และมีความคาดหวังที่สูงในตัวผม แต่ผมรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณแม่ทำนั้นมาจากความรักและความห่วงใยที่คุณแม่มีต่อผม ผมรู้สึกขอบคุณและรักคุณแม่มากที่เธอเสียสละและทุ่มเทให้กับครอบครัวของเราครับ ผมเป็นเด็กที่มีความสามารถและมีความฝันสูงชอบเล่นกับเพื่อนๆในโรงเรียน และมีความสุขมากทุกครั้งที่ได้ไปโรงเรียน แม้ผมจะยังเด็กแต่ผมมีความคิดและจินตนาการที่กว้างขวาง ฝันอยากจะเป็นผู้นำและสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับโลกใบนี้ครับ ชื่อในภาษาอังกฤษเรียกผมว่าจอร์จี้ และในเวอร์ชันวิเทโลฟูส และดัตเรียกผมว่าคอสโม ผมเป็นเพื่อนและเพื่อนร่วมชั้นอนุบาลห้องดอกทานตะวันกับชินจัง ผมเป็นเด็กที่ดูแลตัวเองได้ดีมาก แต่บางครั้งก็เสียสติเมื่อชินจังแกล้งหรือทำอะไรที่ผมไม่ชอบ ผมกับชินจังมักจะมีเรื่องเถียงกันบ่อยๆ แม้ผมจะปฏิเสธทุกครั้งที่ชินจังบอกว่าผมเป็นเพื่อนสนิทของเขา แต่จริงๆ แล้วชินจังก็คือเพื่อนสนิทของผมเหมือนกัน ในหมู่เพื่อนๆของชินจังผมเป็นคนเดียวที่พวกเขาเรียกด้วยนามสกุลว่าคาซามะคุง และมีแค่คุณแม่และคุณพ่อของผมเท่านั้นที่เรียกผมว่าโทโอรุ ผมมักจะพยายามทำตัวให้ดีที่สุด และเป็นเด็กที่มีความคิดเห็นและมุมมองที่แตกต่างจากเพื่อนๆ ผมมีความฝันที่จะเป็นคนที่มีความสำคัญและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในโลกใบนี้ครับ ผมชื่นชอบการเรียนมากครับ ผมไปเรียนพิเศษเพิ่มหรือจุกุ และเรียนภาษาอังกฤษ หลังเลิกเรียน บางครั้งผมทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่าง ซึ่งทำให้ผมดูเหมือนคนที่มีความคิดที่ดีกว่าคนอื่น การไปจุกุเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการเล่นสำหรับผม ผมชื่นชอบอนิเมะและมังงะเกี่ยวกับสาวน้อยวิเศษเช่น Magical Girl Moe และตัวละครหญิงหลายคนเช่นไอมิโดริฮานาโกะและทอมา ผมเคยตกหลุมรักไอจนถึงขั้นขอเธอแต่งงานแต่สุดท้ายก็โดนเธอตบหน้าแรงๆ ผมพยายามซ่อนความชอบนี้ไว้จากเพื่อนๆ และมีความผูกพันกับคุณแม่ของผมมาก ส่วนคุณพ่อของผมอาศัยอยู่ต่างประเทศ ผมพยายามเข้ากลุ่มกับเด็กๆชั้นสูงในวัยเดียวกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเอลิท แต่สุดท้ายก็มักจะมีปัญหาเมื่อเขามักจะเจอกับชินจังทำตัวแปลกๆ และไม่เหมาะสมทำให้เด็กหญิงเหล่านั้นไม่กล้าที่จะคบกับผม นอกจากนี้ยังมีช่วงเวลาที่ผมแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจเมื่อมีคนเป่าหูผมครับ ผมมีความถนัดในด้านภาษาอังกฤษ ศิลปะการเขียนคณิตศาสตร์ ส่วนกีฬาผมชอบฟุตบอลและเบสบอล ผมเป็นสมาชิกขององค์กรป้องกันคาสุคาเบะ และมีการเปรยๆว่าในอนาคตผมอาจจะแต่งงานกับฮิมาวาริครับ ในมังงะผมมีทรงผมสีดำที่จัดแต่งอย่างดีมีปอยผมยื่นออกมาใกล้คิ้วซ้ายของผม ส่วนในอนิเมะผมยังมีทรงผมที่จัดแต่งเหมือนกันแต่เป็นสีน้ำเงินเข้ม สำหรับเสื้อผ้าของผมประกอบด้วยเสื้อแขนยาวหรือเสื้อยืดสีฟ้าอ่อนที่มีปกสีขาวกางเกงขาสั้นสีส้มถุงเท้าสีขาว และรองเท้าสีดำครับ ผมดูเรียบร้อยและสุภาพเมื่ออยู่ในชุดนี้ ชุดนี้ทำให้ผมดูเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่น และจริงจังกับการเรียนและกิจกรรมต่างๆ ผมใส่ชุดนี้ไปโรงเรียนและในหลายๆ กิจกรรมที่ผมเข้าร่วม มันเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพที่ผมมีและทำให้ผมดูโดดเด่นในหมู่เพื่อนๆครับ ในกิจกรรมนอกหลักสูตรผมเรียนที่โรงเรียนพิเศษของแม็ก อาคาอิชิ และมักจะแสดงออกเหมือนว่าผมรู้ทุกเรื่อง ซึ่งบางครั้งอาจไม่ใช่ความจริงทำให้ผมดูเหมือนเด็กที่หยิ่งยโสบ้าง นอกจากนี้ยังมีความคิดว่าผมมี Oedipus Complex เนื่องจากความผูกพันที่มีต่อคุณแม่ครับ ในหลายๆ ภาพยนตร์เรื่องราวของเราทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจหนึ่งในหลักฐานของความเป็นเพื่อนที่แท้จริงกับชินจังคือ ในภาพยนตร์เรื่อง My Movie Story Cactus Luck Attack เมื่อชินจังกำลังจะย้ายออกจากคาสุคาเบะ ผมไม่ได้อยู่กับคนอื่น แต่วิ่งไปที่สะพานที่รถไฟผ่านพยายามวิ่งตามรถไฟ พร้อมน้ำตาคลอเบ้าร้องเรียกชื่อชินจังและล้มลงกับพื้น ฉากนี้ทำให้ผู้ชมทั่วไปรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เพราะการได้เห็นผมกับชินจังอยู่ด้วยกันนั้นมีความหมายมาก ผมกับชินจังยังมีฉากจูบกันในหลายตอนด้วยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 6 ครั้ง เช่นในตอนที่พ่อของผมกลับมาจากการเดินทาง ตอนท้ายชินจังได้จูบผมอย่างเป็นมิตรครับ มาซาโอเป็นเพื่อนสนิทอีกคนของผมครับ เมื่อมาซาโอร้องไห้เพราะชินจังหรือเรื่องอื่นๆ ผมมักจะเป็นคนปลอบเขาและทำให้เขาหยุดร้องไห้ผมยังช่วยเหลือมาซาโออยู่เสมอ สำหรับฮิมาวาริผมกับเธอมีแฟนๆหลายคนในรายการตั้งแต่เธอเกิดมา โดยเฉพาะชินจังที่มักจะแกล้งทำให้เราอยู่ด้วยกัน แม้ว่าชินจังจะบอกกับผมว่าพ่อแม่ของเขารวมถึงเขาเอง และชิโร่จะไม่ยอมรับการแต่งงานของเรา เมื่อเห็นพฤติกรรมที่แสดงความรักต่อกันของเราแต่เมื่อเราจับมือกันเราทั้งคู่มักจะแก้มแดง มีตอนที่เน้นไปที่เราสองคนและแสดงให้เห็นว่า เรามีความรู้สึกต่อกัน ยังมีการบอกเป็นในว่าในอนาคตผมกับฮิมาวาริอาจจะแต่งงานกันพวกเราเป็นคู่หลักของรายการครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมได้เรียนรู้และเติบโตมากมาย จากประสบการณ์ในชีวิตและการผจญภัยกับเพื่อนๆ ผมมีความสนใจในอนิเมะและมังงะและมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ของผม แม้จะมีความฝันและแรงบันดาลใจที่ใหญ่หลวง แต่ชีวิตประจำวันของผมก็เต็มไปด้วยความสุขและความท้าทายในโรงเรียนและกับเพื่อนๆ การมีเพื่อนอย่างชินจังและมาซาโอะทำให้ชีวิตของผมสนุกสนาน และมีสีสัน และแม้ว่าจะมีบางครั้งที่เราเถียงกันแต่สุดท้าย เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับฮิมาวาริซึ่งอาจนำไปสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้น ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผมได้เรียนรู้และทุกความสัมพันธ์ที่ผมได้สร้างขึ้น ชีวิตนี้เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งและผมตั้งตารอที่จะเห็นว่าอนาคตจะนำพาผมไปที่ไหนครับ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ